เชื่อผมนะครับ ในงบประมาณที่เท่ากัน คันนี้คุ้มค่าที่สุดในตลาดแล้วครับ สวัสดีครับผมกระเพราจาก Setpoint นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงอีกหนึ่งคันโปรดครับ Targa โฟร์ เอส คือต้องเกริ่นก่อนว่า ไนน์ อีเลฟเว่น เนี่ยเขาจะมีหลาย sub model Carrera Targa Turbo อะไรอย่างเงี้ยชื่อของโมเดล Targa เนี่ยมาจากรายการการแข่งขันหนึ่งที่ประเทศอิตาลีมีชื่อว่า Targa Florio ซึ่งในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ทีม Porsche เนี่ยประสบความสำเร็จมาก ๆ เลย ประจวบเหมาะกับว่าเขาอยากจะออก ไนน์ อีเลฟเว่น โมเดลใหม่จังเลย ก็เลยเอาชื่อของรายการที่ตัวเองสำเร็จมาก ๆ มา tribute ใส่ในชื่อโมเดลซะเลย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานครับ ไนน์ อีเลฟเว่น Targa มาที่คันนี้กันบ้างครับ คันนี้เนี่ยมาในสี Racing Yellow Option มาครบคันเลย ไฟหน้าตัวท็อป พี ดี แอล เอส Plus ลิฟต์หน้า Sport Design Package Sport Exhaust มาหมดนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ Targa ธรรมดา แต่เป็น Targa โฟร์ เอส ครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ช่วงล่างรองรับการขับขี่แบบสปอร์ต และอีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดไม่ได้ นี่เลย เขาเรียกว่า Targa Top ครับ จะเป็น removable roof panel แล้วก็มี roll bar แบบแข็งอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างหลัง roll bar จะเป็นกระจกโค้งนูน มองจากดาวอังคารก็รู้แล้วครับว่าไม่ใช่รถสปอร์ตเปิดประทุนธรรมดา แต่ต้องเป็น Targa เท่านั้นครับแม่ชงมาสักขนาดนี้แล้ว ท่านไหนสนใจสามารถนัดหมายดูรถจริงกับเซลล์ได้นะครับ โทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า สอง เจ็ด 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 ทีมเซลล์ของเรายินดีให้บริการอย่างยิ่งครับผม แล้วมาเจอกันที่ Setpoint นะครับ โชว์รูมที่จัดจ้านสุดย่านเมงจ่าย